ไปค่ะ นอนรถบ้านกันวันนี้ Good morning ค่ะทุกคน อันนี้ก็คือรัฐโอคลาโฮมานะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราก็มา พาชมรถบ้านในฝันของเรานะคะ ก็คงจะเป็นรถบ้านในฝันของหลายๆคนเหมือนกันค่ะ แต่ก็เป็นรถบ้านในฝันของเราด้วย แล้วก็เราก็นอนบ่อย <laughs> แล้วก็แบบ กลิ้งบนรถบ่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็พาชมรถบ้านในฝันของเราเนาะ ให้เพื่อนๆชมบรรยากาศก่อนค่ะ เราอยู่ที่รัฐโอคลาโฮมานะคะ ก็คือรัฐของคุณย่าของเรานั่นเองค่ะ EP ต่อไปเดี๋ยวเราจะมารีวิวรัฐโอคลาโฮมา รัฐที่มีค่าครองชีพถูกที่สุดค่ะ ก็เป็นหนึ่งในรัฐที่มีค่าครองชีพที่ถูกมากค่ะ เพื่อนๆก็สามารถแบบใช้ชีวิตดำรงอยู่ที่นี่แบบได้ค่ะ เพื่อนๆ แล้วก็แบบบั้นปลายชีวิตเกษียณก็เป็นอีกรัฐหนึ่งที่แบบ น่าอยู่ค่ะเพื่อนๆ แต่ว่า รัฐนี้ก็แบบ สบายๆชิลๆอารมณ์แบบเราอยู่ฮิวสตันเท็กซัสใช่ไหมคะ แล้วแบบโอคลาโฮมาเหมือนเราอยู่อีสานค่ะ <laughs> เราอยู่รัฐเท็กซัสนะคะ เพื่อนๆก็อารมณ์เหมือนอยู่ พวก ชลบุรีระยองค่ะ ถ้าจะเป็นโซนเท็กซัสเนาะก็จะแบบไปทำงานอะไรอย่างนี้ <laughs> สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะคะ สวัสดีเพื่อนๆที่ไทยด้วยค่ะ สบายดีไหมเป็นยังไงบ้าง ก็มาบอกเราคุยกันคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์เราได้นะคะ เดี๋ยวอันนี้ให้ดูรอบๆก่อนค่ะ อันนี้ก็คือผลผลิตของบ้านคุณย่านะคะ ไปค่ะเพื่อนๆไปดูรถในฝันกันค่ะ วันนี้ก็ถ่ายคนเดียวนะคะ คุณแฟนก็มัวแต่ไป เรื่องรถค่ะเพื่อนๆ แฟนเราไม่มีอะไรแล้วชีวิตนี้มีแต่รถเรื่องรถ <laughs> มาหาคุณปู่มีอยู่เรื่องเดียวค่ะเพื่อนไม่เรื่องรถก็เรื่องบ้านเรื่อง นี่แหละเพื่อนๆเพราะว่าสองคนนี้เขาเป็นวิศวกรกันเนาะเขาก็จะแบบชอบช่างชอบซ่อมชอบแบบแงะแคะแกะค่ะ <laughs> โอเคค่ะ วันนี้รถที่เราจะรีวิวก็คือรถคันนี้ค่ะ นี่ ยี่ห้อนี้เลยนะคะ ก็เป็นรถคุณปู่ค่ะ รถคุณย่านั่นเองค่ะ แต่ตอนนี้แม่ย่ากับพ่อปู่ของเราก็เกษียณแล้วค่ะ โอเคค่ะ เข้าไปดูด้านในกัน ขอกลับกล้องก่อนนะคะ อันนี้ก็คือด้านหลังของน้อง มีบันไดด้วย ไปค่ะ เข้าไปดูด้านในกัน เราเคยรีวิวใน EP ที่แล้วแล้วค่ะเพื่อนๆ แต่ว่า แบบเพื่อนๆบางคนก็ยังไม่ได้เห็นเนาะ เดี๋ยว EP นี้เราจะรีวิวให้ละเอียดเลยค่ะ อันนี้ค่ะบันได นี่ค่ะภายในห้องนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะเพื่อนๆว่าข้าวของอุปกรณ์ในนี้ใช้ได้จริงหรือเปล่า ไปดูกันก่อนค่ะ อันนี้ก็คือก๊อกน้ำนะคะ ก็คือครัวน้อยๆใช้ได้จริงค่ะ น้ำเย็นมาก อันนี้ก็คือ ตู้เก็บอุปกรณ์เก็บอาหารของเราค่ะ ใช้ได้จริงนะคะ นี่ไมโครเวฟค่ะ ไมโครเวฟ นี่ค่ะ ใช้ได้จริงนะคะเพื่อนๆ อบอาหารได้ แล้วก็ตู้เขาเรียกว่าตู้อบขนมใช่ไหมคะเพื่อนๆ อันนี้ก็ใช้ได้จริงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ ที่เราไว้ทำความสะอาดหรืออะไรต่างๆค่ะ ก็จะอยู่ในนี้ ก็จะไม่ค่อยได้ใช้แล้วค่ะ เพื่อนๆก็รอเรามาใช้นี่แหละ <laughs> คุณปู่คุณย่าก็ไม่ได้ไปเที่ยวไหนแล้วค่ะ เพราะว่าแกสองคนกับย่าก็เที่ยวรอบโลกมาแล้วค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆก็เหมือนห้องครัวบ้านเราเลย นี่ค่ะเพื่อนๆไฟเปิดได้นะคะ เปิดได้ค่ะ ไฟนี้ก็เปิดได้ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวลองเปิดนี่ค่ะ นี่ <laughs> นี่ค่ะเพื่อนๆ คุณย่ากลัวเราแบบไม่มีน้ำดื่มก็เลยเอาเก็บไว้ให้ค่ะ นี่ก็ปิด อันนี้ก็คือไมโครเวฟอีกนะคะ ทีวีเปิดได้นะคะ แต่ไม่รู้จะดูอะไร <laughs> นี่ค่ะเพื่อนๆเปิดได้ แล้วก็จะมีเตาผิง เตาผิงเปิดได้นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ อู้ กระทัดรัดเล็กน่ารัก ใดๆคือโซฟาแบบนุ่มมาก ทิ้งตัวนอนได้เลยค่ะเพื่อนๆ หน้าต่างนี้ไม่ปลอมนะคะ เปิดได้ค่ะ <laughs> เราจะเปิดให้เพื่อนๆดู มันล็อกไว้ อ๋ออันนี้ล็อกไว้นี่หว่า เขาล็อกไว้ค่ะเพื่อนๆ กลัวมันเปิดแล้วมั้ง เดี๋ยวเราไปดู อ๋อ นี่ค่ะเพื่อนๆ ปู่ล็อกไว้ <laughs> เผื่อขับไปแล้วมันตีพัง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  <laughs> นี่ค่ะเพื่อนๆ เปิดมาก็จะเป็นเหมือนเราเปิดบ้านมาเลยค่ะเพื่อนๆ เปิดมาก็จะเจอห้องรับแขก แล้วก็ ห้องครัวน้อยๆ มีเก้าอี้ให้นั่งกินข้าวด้วยค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ เรามาดูตรงนี้กันค่ะว่าคืออะไร ตรงนี้ก็คือตู้เย็น นี่ค่ะ ตู้เย็นใช้งานได้จริงนะคะ ไม่รู้จะแช่อะไรค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าหนาว ตอนนี้ก็ยังหนาวอยู่ค่ะที่โอคลาโฮมาค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ใช้ได้หมดเลย ใช้งานได้จริง ใช้งานได้จริง นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่ตู้เย็นนะคะ ตู้เย็นรถบ้านเก๋ๆ เป็นตู้เย็น <laughs> มีไอศครีมด้วยค่ะหนึ่งกล่อง นี่ นึกว่าเป็นตู้เฉยๆ โอเคค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวดูด้านบนกันว่าคืออะไร มีไอศครีมด้วย <laughs> หนึ่งถ้วยใหญ่ มาดูด้านนี้กันบ้างค่ะ ใช้งานได้จริงนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันค่ะ บันได3ขั้นนะคะ 2 3นี่ก็คือห้องน้ำของเราค่ะ ห้องน้ำก็จะเป็นแบบกดแบบนี้นะคะเพื่อนๆ นี่ ใช้งานได้จริงค่ะ เช็ดชู่ผ้าขนหนู นี่ค่ะเพื่อนๆเหมือนโรงแรมเลยเนาะ โรงแรมก็จะชอบติดแบบนี้ค่ะ นี่ก็คือยาสระผมแล้วก็ครีมนวดค่ะ คุณปู่ใส่ไว้ให้เรียบร้อย เหมือนห้องน้ำในบ้านเลยค่ะ ใหญ่มีที่ให้เรานั่งด้วย เดี๋ยวลองเปิดน้ำให้เพื่อนๆชม เดี๋ยวลองเปิดน้ำให้เพื่อนๆชมค่ะ ใช้งานได้จริงนะคะ น้ำแรงด้วย นี่ค่ะเพื่อนๆ มีน้ำอุ่นด้วยนะจ๊ะ นี่ไงค่ะ Hot Cool HC โอเคค่ะ มาดูอ่างล้างหน้ากัน ประตูก็เปิดปิดด้วยได้นะคะ เปิดปิดได้น่ารักมาก <laughs> ก็จะเปิดปิดได้ค่ะ อ่างล้างหน้าค่ะ ก็จะมี hot กับ cool เหมือนกันค่ะ อันนี้ผมเรา <laughs> เอาออกก่อน เอาออกก่อน เดี๋ยวไม่สวย นี่ค่ะ เปิดได้หมดเลยนะคะ อันนี้ไฟนี้จะเปิดไว้ตลอดค่ะเพื่อนๆ เผื่อมืดเดี๋ยวเดินมองไม่เห็นบันไดเนาะ ก็จะเปิดไว้ นี่ก็คือกระจกค่ะ นี่ก็จะมียา ตู้ยาค่ะเพื่อนๆ แต่ก็เป็นเหมือนกระจกห้องน้ำเราอะค่ะ โอเคเนาะ เดี๋ยวไปดูห้องนอนกันค่ะ บ้านในรถก็จะเล็กค่ะเพื่อนๆ พอรีวิวก็จะง่ายหน่อย แล้วก็มีช่องระบายอากาศด้วยค่ะเพื่อนๆ นี่ของห้องน้ำนะคะ มีไฟด้วย เปิดไฟให้เพื่อนๆดู นี่ใช้งานได้จริงนะคะ ใช้งานได้จริงหมดเลย นี่ค่ะ นี่ก็ไฟ นี่ใช้งานได้จริงหมดเลย ต่อไปไปดูห้องนอนกันค่ะ ห้องนอนเรานอนเมื่อคืนสบายมาก ค่ะเพื่อนประตูก็ปิดได้ แต่ว่าไม่ล็อกนะคะ ปิดอย่างเดียวล็อกไม่ได้ ข้างนอกก็ไม่มีที่ล็อก นี่ค่ะเพื่อนมาดูก่อนว่าไฟใช้งานได้ไหมนี่ อันนี้เป็นไฟอันนี้ค่ะ เป็นไฟอันนี้ นี่ใช้งาน นี่มีฮีตเตอร์ด้วยค่ะ สำหรับเวลาเราเที่ยวรถบ้านก็จะหนาวค่ะ เพื่อนๆเราต้องใช้ อันนี้เรา อันนี้ก็คือผ้าม่าน ที่นอน นอนได้ค่ะเพื่อนๆ แฟนเราสูง 182 แฟนเราก็นอนได้ค่ะ แต่ขาก็จะแบบ เลยนิดนึงค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราให้เพื่อนๆดูขนาดของเตียงก่อน ถ้าเรานะคะเพื่อนๆเราสูง 155 เนาะ เหลือค่ะ สูง 155 เราเหลือค่ะเพื่อนๆ แบบขาเราเหลือ แต่แฟนเราสูง 182 ใช่ไหมคะ ขาก็จะเลยนิดนึงค่ะ <laughs> เกิดมาสูง ก็จะเป็นตู้กระจก2บานเหมือนแบบในห้องนอนเราเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ผ้าขนหนูคุณย่าเตรียมไว้ให้ เตียงนุ่มมากเด้อ อยากจะบอก มาดูกันค่ะในตู้นี้มีอะไร แพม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  มีเครื่องซักผ้า เครื่องซักผ้าก็ใช้งานได้จริงนะคะ แต่ว่าเล็กนิดนึง เพราะว่าเนาะรถบ้านก็จะแบบกระทัดรัดเล็กมานิดนึงค่ะ ตู้นี้กิโล น่าจะ5โลไหม ถึง5โลไหม นี่ค่ะเพื่อนก็จะประมาณนี้ ผงซักฟอกอะไรมีครบค่ะ เพื่อนๆสามารถไปเที่ยวเป็นเดือน2เดือนได้เลยค่ะ โอเคค่ะ เพื่อนก็ได้ ตู้ซักผ้าของเราไปแล้ว อันนี้ปลั๊กนี้ใช้งานได้จริงนะคะ นี่มีตู้ให้เราเก็บของด้วยค่ะ ก็จะมีตู้นี้ให้เราเก็บของค่ะ นี่ ต่อไปมาดูกระจกเลื่อนนี้มีอะไรบ้างก็ขออนุญาตเป็น อันนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้านะคะ ของปู่คุณย่าค่ะ <laughs> ก็จะเป็นตู้เก็บของเก็บกระเป๋าค่ะ น้องใช้งานได้จริงนะคะ น้องเป็นแบบเลื่อนค่ะ นี่ เนี่ยใช้งานได้จริงค่ะ ใช้งานได้จริงหมดเลย นี่เราสามารถเก็บเสื้อผ้าเก็บกระเป๋าของสัมภาระ ถ้าแบบไปกับเพื่อนหลายๆคนก็สามารถเอาของมาเก็บไว้ในนี้ได้ค่ะ ส่วนหน้าบ้านเราก็เก็บไว้แบบนั่งเล่นนั่งชิลเนาะ เลื่อนได้ทั้งสองข้างเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกัน นี่ เปิดเมื่อกี้เป็นอย่างนี้ค่ะ มันล็อกไว้ใช่ไหมเวลารถขับค่ะ เราก็เปิดเลื่อนมาแบบนี้ โอ้ยเลื่อนได้ กระเป๋าคุณปู่ค่ะ นี่ ก็เลื่อนปิดแบบนี้ เข้าไปเลยค่ะ ให้มันกึ๊บแบบนี้ค่ะ นี่มีปลั๊กตรงนี้ด้วยค่ะ เมื่อคืนเราก็เสียบแบตตรงนี้ <laughs> ใช้งานได้จริงหมดเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูไฟกันค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวดูไฟเตียงหัวเตียงก่อน เรานอนเมื่อคืนน้องใช้งานได้นะคะ นี่ สะดวกอ่ะ ไม่ต้องใช้ปลั๊กไปเสียบเหมือนบ้านเรา กดเอาเลย สะดวกมากเลยค่ะ นี่แล้วก็แบบนี้ค่ะ อันนี้อ่ะไม่ได้ล็อกค่ะ <laughs> เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูวิวข้างหน้าตอนต้นคลิปค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็จะอยู่ตอนต้นคลิป โอเค เดี๋ยวมาดูตู้เก็บของก็อันนี้บ้าง น้องเอาออกไม่ได้นะคะ น้องติด หนึบกับผนังเลยค่ะ เพราะว่าเวลาเราขับรถ น้องก็จะได้ไม่แบบกระชากกระโชกออกเนาะ นี่ค่ะเพื่อนก็จะเป็นตู้ใส่เสื้อผ้าตู้เก็บของก็ได้ค่ะ นี่ ใช้งานได้จริงกว้างด้วย <laughs> มีตั้ง6ตู้ว่ะ สาวๆชอบค่ะเพื่อนๆ ส่วนโดยเฉพาะเราชอบมาก เพราะเราเป็นแบบ ไปไหนก็แบกสายแบก ไปไหนก็ขน นี่มีหมอนมีผ้าห่มเตรียมให้เรา แล้วก็มีที่แขวนเสื้อด้วยค่ะ นี่แบบนี้ เพื่อนๆก็ได้เห็นนี่ค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆเปิดฮีตเตอร์ตรงนี้ใช่ไหมคะ น้องก็จะออกมาตรงนี้ค่ะ พอเดินผ่านก็จะอุ่นๆ นี่มีปลั๊กตรงนี้ด้วยค่ะ เตียงของเรานะคะ ก็จะมีตู้เก็บของด้วย นี่ค่ะเพื่อนๆ โอ้ย มินิมอลแต่ว่า จัดเต็มนะ มินิมอลแต่แน่นค่ะเพื่อนๆ มีทุกอย่าง ไฟเฟยนี่ค่ะเพื่อนๆ นี่ก็มี ช่องระบายอากาศให้เราค่ะ ไฟเฟยใช้งานได้หมดนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดค่ะ เปิดดูนิดนึง โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะปิด ชึบ เพราะว่าเราจะไปข้างนอกค่ะ เราชอบห้องน้ำเพราะว่าห้องน้ำมินิมอลแต่ครบ มินิมอลแต่ครบ แฟนเราสามารถยืนอาบน้ำได้ แต่ก็ค่อมๆหน่อยค่ะ เพราะว่าแกสูง สูงนะคะเพื่อนๆ ไม่ใช่ว่าต่ำค่ะ อันนี้ก็มีตู้เก็บของด้วยนะ ใช้งานได้จริงค่ะเพื่อนๆ ใช้งานได้จริงค่ะ ใช้งานได้จริงเหมือนบ้านเลย แล้วก็มีถังดับเพลิงน้อยๆอันนึงค่ะ ประตูนี้นะคะเพื่อนๆล็อกได้ค่ะ นี่ล็อกแบบนี้ ล็อก เปิดก็เปิดแบบนี้นะคะเพื่อน นี่ อันนี้เมื่อกี้เราล็อกไว้ก็เปิดไม่ได้ นี่ค่ะเพื่อนก็จะเปิดแบบนี้ หนาวค่ะเพื่อนดูลมแรงมาก เพื่อนๆก็เห็นไปแล้วเนาะ อันนี้ก็เป็นไฟค่ะเพื่อนใช้งานได้จริงเหมือนกัน เมื่อกี้ไม่ได้เปิดให้ดู <laughs> โซฟานุ่มมาก โซฟานุ่มมาก อุ๊ยเพื่อนๆต้องแบบ <laughs> แฟนมาตามไปกินข้าวแล้วค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อนนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆก็ได้ชมการรีวิวรถบ้านของเราไปแล้วเนาะ น่าอยู่มาก แล้วเป็นอะไรที่แบบ ในฝันของเราค่ะ นี่ก็คือฉบนะคะ อันนั้นก็คือรถบ้าน นี่ก็คือบ้านคุณย่าของเราค่ะ เป็นบ้านชั้นเดียว อุ้ย ท้องฟ้าเราชอบท้องฟ้าบ้านคุณย่าสวย ค่ะ เข้ามาในบ้าน ก็คือรถคุณปู่ ที่นะครับ Say hello.
ฮัลโหล สวัสดีครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนจ้า ที่รักบ๊ายบาย บ๊ายบาย
Trying to find that little boy. And I put the butter in there.
Hard.
Nice piece of
Brush.
Delicious.